พี่ผมได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันละแวกนี้จริงๆนะแต่ไม่เจอตัวนะพี่ เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ย มึงอยู่ไหนวะ อยู่บนต้นไม้เหรอ
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่แม่ ที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมนะคะ วันนี้ผมเข้ามาป่านะคะพี่ๆเพื่อที่ว่าจะเอาของมาให้กับ คน ที่เมืองลับแลแต่ว่า แถวนั้นน่ะเหมือน ออมเคยมากับน้องแบ๊วละครั้งหนึ่งนะพี่ๆจริงๆเนี่ย ความตั้งใจมันมีหลายประการมากเลย คือพี่พี่ FC จำต้นไม้ต้นหนึ่งได้ไหมที่มีเสียงออกมาบอกโชคเป็นผู้หญิงเนาะ ทีนี้เนี่ย หนูเนี่ยได้ทำบุญไปให้เขาแล้วล่ะ แต่หนูเอ่ยชื่อไม่ถูกหนูก็เลยเอ่ยเป็นชื่อว่า ต้นไม้ที่มีถังขยะอยู่ไม่รู้ว่า บุญถึงเขาหรือเปล่าเนาะบางทีเราไม่รู้ชื่อเขาเราก็ไม่สามารถเอ่ยนามเขาถูกนะพี่ๆวันนี้เนี่ยหนูตั้งใจมาที่เนี่ย เพื่อที่ว่าจะเอาของมาถวาย เอามาให้ไม่รู้ว่าใครอยู่ที่นั่นแหละเป็นผลไม้นี่แหละพี่ๆคือที่นั่นอ่ะมันเป็น เฮ้ย พี่ นะระหว่างกำลังนั่งเปิดคลิปอยู่ หนูเหลือบไปเห็น ใครไม่รู้นะอยู่ทางฟากนู้นนะ เอ้า หายไปแล้ว อุ๊ย เสียงไม้ไผ่คิดว่าเสียงเสือพี่ๆเหมือนไหม หายไปแล้วนะน่าจะคนหาเห็ดหรอไม่น่านะ ป่าที่นี่ลึกมากนะ ไปไหนแล้ว เอ้า หายไปกับตาเลย หายว้าไปกับตาเลย คนดูมันงูไหม ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ สะพายย่ามหรือเปล่า ใส่คล้ายๆหมวกอีโม่งป่ะไม่แน่ใจ หนูมาเปิดคลิปที่นี่นะพี่พี่ FC คงจำได้นะที่เนี่ย เป็นห้างเก่าห้างร้างหนูเคยปีนขึ้นไปข้างบนด้วยนะ ไปนั่งอยู่ด้านบนเนาะ ระแวงอยู่นะ เจอคนทีก็ระแวงเลยนะ เจอกลัวคนไม่ดีไม่ใช่อะไรนะพี่ๆ สิงสาราสัตว์เนี่ยเรายังพอแบบ อันนี้กว่ามันนะเนาะ แต่ถ้าเจอคนเราไม่รู้ว่า เขาเป็นคนดีคนร้าย โอเคค่ะพี่ๆ ก็วันนี้แหละตามจุดประสงค์ที่บอกออมเนี่ย ตั้งใจจะเข้าป่ามาที่เนี่ย เพื่อมาทำบุญให้กับคนที่เขาเคยให้โชคออมครั้งนั้นนะอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ แล้วมีถังขยะวางอยู่เนาะ จากคลิปก่อนแล้ว นะ หนูอยากมาตามเก็บ ทุกคลิปนะที่ว่าเรายังไม่เคยแบบว่ามาเลย ยังไม่เข้ามาเนาะ อย่างเช่นคลิปน้องลาซูคลิปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็พยายามที่จะแบบ ไปหาอยู่นะพี่พี่ FC ขอมาอยู่เนาะอยากให้ไปหาใคร โอเคค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางออกไปกันเลยดีกว่าไป อุ้ย ป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์อยู่นะ มีร่องรอยการเดินเท้าเข้ามาที่นี่นะ ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเปล่าที่มาหาเห็ด หนูเนี่ยมาใกล้ถึงแล้วนะพี่ๆเนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็ถึงละหนูยืนเปิดคลิปอยู่ตรงห้างนู้นนะ แล้วก็เหลือบไปเห็นชายปริศนา เขาเห็นหนูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออ เสียดายมากถ่ายไม่ทันเลย ไปเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะทุกคน คือมันเป็นทางผ่านไปเมืองลับแลด้วยนะทางเนี้ย หลายคนก็ถามเข้ามาว่าจะไปเมืองลับแลวันไหนนะบางคนก็บอกให้ไปปรึกษาพ่อปู่ก่อน ก็ มีหลายคนก็อยากให้ไปบางคนก็ไม่อยากให้ไป แต่ที่สำคัญหนูว่าหนูไปนะพี่ๆหนูจะคนลับแลเนี่ยเขาทำอะไรยังไงกันบ้างเหมือนเราก็ไปดูบ้าง ถามว่าไปให้ความรู้เขาไหมก็น่าจะไม่ได้ไม่ใช่คนที่แบบว่ามี อ๋อไม่ใช่คนที่มีความรู้ถึงต้องไปสอนใครได้เนาะ เขาเรียกว่าไปแลกเปลี่ยนความรู้กันมากกว่า เฮ้ย เสียงใคร เหมือนมีคนโดดน้ำเลยพี่ ตอนนี้หนูก็เดินมาถึงจุด ที่พักที่หนึ่งนะซึ่งเป็นตรงเนี้ยเป็นทางเข้าออกเมืองลับแลเป็น เมืองเก็บสมบัตินะคะเมืองที่นี่เป็นเมืองเก็บสมบัติของชาวลับแลซึ่งไม่สามารถมีใครเข้าไปได้เพราะว่ามี องครักษ์นะคะดูแลอยู่แล้ววันนั้นหนูมากับพี่แฝดเล็กมาเจอเป็นองครักษ์ผู้หญิงเนาะ บอกว่า บอกว่าดูแลที่นี่ก็ พอไปพูดกับผู้นำพงแล้วผู้นำพงบอกว่าไม่ใช่นะพี่ๆเป็นใครไม่รู้นะ ซึ่งไปเจออีกทีผมก็ไปเห็นชุดไปเห็นผ้าโพกหัวอะไรอยู่นะ ก็น่าจะเป็นคนปลอมตัวมา ไม่อยากให้ออมกับพี่แฟนเล็กเนี่ยเข้าไปเมืองลับแลนะพี่ๆโอเควันนี้ก็จะเดินเข้าไปข้างหน้าอีกนี่นะถ่ายให้ดูเฉยๆไปตอนนี้หนูก็เดินมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ซึ่งระหว่างทางข้างฝั่งนี้จะเป็นน้ำหมดเลย จุดที่บอกเนี่ย จุดที่บอกว่าเจอกับต้นไม้โชคลาภ ต้นไม้ที่ออมเจอเนี่ยเป็นต้นนี้นะ จะเดินไปไกลๆให้ดูนะพี่ๆนี่นะ ต้นนี้นะพี่ๆต้นนี้เลยเฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงคน อยู่แถบฝั่งนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจนะพี่ๆนี่นะพี่ๆต้นไม้ที่ออมบอกเนี่ย ที่ว่าเคยให้โชคออมนะ ออกหวยลาวเนาะพี่ๆก็ คิดว่าน่าจะมีพี่ๆ FC จำได้บ้างละเดี๋ยวออมจะนั่งพักที่นี่แหละ เดี๋ยวขอเข้าไปพูดคุยกับเขาก่อนนะออมจะเอาของผลไม้เนี่ยไปถวายให้กับเขา จริงๆแล้วออมเนี่ยตั้งใจว่าถ้าเจอคนลับแลก็จะเอาให้คนลับแล แต่ว่าถ้าเจอใครก็ให้คนนั้นแหละเนาะ เราก็คาดหวังไม่ได้ว่าเข้ามาเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยของที่เราเข้ามาเนี่ยก็สามารถให้ได้ตามใจเราเลยนะพี่ๆ ของที่ PFC ฝากมาหนูก็ขออนุญาตนำมาให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เขาต้องการความช่วยเหลือดวงวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือเนาะโอเคเดี๋ยวหนูจะตั้งกล้องไว้ที่นี่แหละ แล้วก็จะเข้าไปนะ เดี๋ยวหนูตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวเข้าไปก่อนดีกว่าหนูไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะเนาะแล้วก็คุยกับเขาไม่เป็นวันนั้นหนูจะเดินผ่านตรงนี้หนูก็ได้ยินเสียงเข้ามามันมีร่องรอยการโดนมีดสับเข้าไปหลายจุดอยู่นะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าไม่รู้จะเอาไว้ยังไงที่ห้อยก็ไม่มีเนาะห้อยไว้นี่ได้ไหมอะเอาห้อยไว้นี่ได้ไหมอะพี่ๆรู้ว่าต้องวางไว้ใต้ต้นไม้เนาะไม่งั้นเขาจะเข้าใจผิดว่าเราเอามาให้ต้นไหนกันแน่นะจะวางไว้นี่แล้วกันไม่รู้ว่าใครอยู่ในนี้นะ เราเอาของมาให้นะ ขอบคุณที่ให้โชคเรานะ ไปพี่เดี๋ยวจะนั่งที่นี่พักที่นี่สักแป๊บหนึ่งเนาะ จะดู ล้างไม้ล้างมือที่นี่สักหน่อย บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นนะ อากาศดีเย็น จะพา PFC นั่งชมน้ำที่นี่น่ากลัวนิดนึงนะ อาจจะขุ่น น่ามีจระเข้นะพี่ๆ แต่คาดว่าไม่มีหรอก เสียงกอไผ่ เราว่าจะเดินไปดูข้างหน้าสักหน่อยนะ ว่าฝั่งนู้นน่าจะมีคนอยู่แน่เลย เพราะว่าตอนเดินมามันเจอคนแวบๆเลย อ๋อ ผมจำผิดพี่ๆ ตรงที่ผมไปนั่งเมื่อกี้ไม่ใช่ที่เก็บสมบัติ ที่เก็บสมบัติคือที่นี่นะ ที่นี่ นึกออกแล้ว จำผิดนะพี่ๆ ผมว่าอยู่ว่าทำไม หินมันแปลกๆเนี่ย เวลาเข้าป่าลับแลมาเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเรา จะหลงจะงงเนาะ เสียงอะไรไม่รู้นะ นี่แหละ ที่ผมมาเจอหญิงสาวปริศนาคือที่นี่นะ เฮ้ย แล้วไหนองครักษ์ที่ว่าอยู่ไหนล่ะไม่มีใครอยู่เลย ได้ยินแต่เสียงคางคกนะ ไม่ได้ยินเสียง ใบไม้เริ่มร่วงอ่ะ พี่ๆเดี๋ยว โอ้นั่งที่นี่ได้ไม่นานเนาะมันจะเกิดอันตรายเนาะ อาจจะ คนลับแลเขามาเห็นเขาไม่รู้จักเราอย่างเงี้ยนะจะคิดว่าเรามา ขโมยของเนาะ แต่ก็สมบัติของเมืองเนี้ยเนี่ยเป็นสมบัติของเมืองของผู้นำพงนะพี่ๆที่พี่ๆซีเห็นจากช่องอื่นๆแบบว่ามีองค์หญิง เจอกับองค์หญิงเมืองลับแลหลายๆองค์เนี่ย เขามาจากคนละเมืองกันนะพี่ๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชาวแบบเหมือนสมัยแต่ก่อนนั่นแหละคงแบบมีหลายหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นองค์หญิงของหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ผู้นำพงก็เป็นผู้นำของเมืองนั้นๆแต่ละเมืองจะมีผู้นำ ที่ แตกต่างกันไปนั่นเอง ประวัติของชาวลับแล ที่ผมเคยเจอนะ แต่ก็คง มีความแตกต่างจากพี่ๆ FC ที่เคยเจอช่องอื่นๆที่เคยเจอก็ว่าได้ ผมจะเดินรอเรื่อยๆแถวๆนี้แหละเพราะว่า ผมก็อยากจะรู้ว่านางจะออกมาอีกครั้งหรือเปล่าเนาะ พี่ผมได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันละแวกนี้จริงๆนะแต่ผมไม่เจอตัวนะพี่ เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย พี่มันไม่เห็นอมเหรอ เฮ้ย พี่ เมื่อกี้มันเดินมาใกล้อมมากเลยนะ
ไหนวะ มันเป็นไปได้ยังไงมันจะไวขนาดนั้น ฮะ หรือมันจะลงน้ำไปแล้ววะฮะ ไม่รู้นี่วะ
แป๊บหนึ่งนะ มันไม่เห็นอมหรอกพี่ๆแป๊บหนึ่งนะ
คนหรือผีวะ
อมจะกั้นใจนะแล้วก็เดินไปให้มันดูแล้วมันจะเห็นอมไหม
ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เอามาเถอะ ไม่ต้องแอบค่ะ
เฮ้ย
เขาเป็นคนดี
มันไม่เจอ
ดูแลเจ้าได้นะเอามาเถอะ
ทุกคน
ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย แต่ข้า เห็นรอยเท้ามันนะเนี่ยฮะ เฮ้ย ออกมาจ้าออกมา ไม่ต้องเล่นแบบนี้ ถ้าเล่นแบบนี้เดี๋ยวข้าจับให้ ออกมา เฮ้ย มึงอยู่ไหนวะ คนหรือผีวะเฮ้ย มึงอยู่ไหนวะ อยู่บนต้นไม้เหรอ ฮะลงมา
พี่ๆมันมองไม่เห็นออมเลย
ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่แถวนี้นะสาวน้อย
<coughs>
เสียงอะไรเสียงอะไร มึงอยู่ไหนวะ ฮะ
ฉันอยู่ในน้ำ
ได้เจิม ฮะ
พี่ๆมันมองไม่เห็นออมนะ ผมทดสอบนะอันนี้ผมกั้นใจมากเลยนะ ผมอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันมองไม่เห็นออม
ออกมา
หรือว่ามันแกล้ง มองไม่เห็นฉันเหรอ
เดี๋ยว มึงคนหรือผีวะเนี่ยฮะ มึงก็มองไม่เห็นมึง ฮะ อยู่ไหน ออกมา
ฉันอยู่ในน้ำไง พี่
ว่าไม่ใช่แล้ว กูโดนแล้ววะกูวัน ฮะ
ฮ่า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  ฮ่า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 
ตาหรือเปล่าวะ
ข้าเป็นผีฮ่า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  ข้าจะกินตับเจ้าข้าจะกินตับเจ้า
ไม่อยู่แล้วเว้ย
พี่ๆมันมองไม่เห็นออมจริงๆนี่ป่ะ หนีมันก่อนนะพี่ๆมันไปแล้วนะ ไปแล้ว ตกใจมากก็คือ ผมแปลกใจตรงมันมองไม่เห็นออมเลยอะมองไม่เห็นออมตอนแรกอะออมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินมาใกล้เนาะ แล้วทีเนี้ย ออมก็หาไม่เจอสักพักนึงออมหันกล้องมาปุ๊บมันอยู่ต่อหน้าออมแล้วออมว่ามันเห็นออมแล้วแหละออมวิ่งไม่ทันแล้วจังหวะนั้นออมก็เอาเราลองวิ่งสักหน่อยพอวิ่งปุ๊บมันก็พูดว่า ได้ยินเสียงมึงนะแต่มึงอยู่ที่ไหน คือมันได้ยินเสียงทุกอย่างเลยไม่ว่าจะพูดจะเดินจะอะไรมันได้ยินเสียงหมดเลย มันก็บอกว่าทำไมเสียงอยู่แถวนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วสักพักออมก็เลยกั้นใจนะกั้นใจเปิดแบบเดินไปเลยให้มันแบบไปอยู่ต่อหน้ามันเลย มันจะได้รู้ว่าออมอยากรู้ว่ามันมองไม่เห็นออมหรือมันแกล้งหรือว่า มันไม่เห็นจริงๆนะเพราะว่า ออมคิดว่าจังหวะนั้นนะมันต้องทดลองมันต้องทดสอบ ก็เลย กั้นใจเลยเดินออกไป มันมองไม่เห็นจริงๆออมก็เลยแกล้งมันนะเมื่อกี้ ก็เลยแกล้งมัน ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นกับ ตัวออมเองนะ ตกใจด้วยตอนนี้ แล้วก็นี่สิ่งที่ออมเตรียมมาจะเป็นผ้ายันพ่อปู่แล้วก็ กำไลของท่านท้าวที่ออมมีติดตัวไว้นี่ออมจะขออนุญาตนะพี่ๆเอาไว้สูงนิดนึงออมกลัวหายเนาะนี่เอาไว้ใส่ไว้อย่างนี้นะใส่ไว้ลึกออมไม่ได้ใส่ตรงข้อแขนข้อมือนะพี่ๆคือประเด็นนะ หนูพกมาแค่ผ้ายันพ่อปู่กับด้ายผูกแขนนะ ที่หนูมัดไว้ กับกำไลข้อมือ พี่ๆ ตกใจมากทำไมมันมองไม่เห็นเราน่าจะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเรานะพี่ๆไม่งั้นก็ ตามันน่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่มั่นใจ ก็ถือว่าวันนี้ปลอดภัยไปนะพี่ๆ ออมยังพกอาวุธมาอันเล็กนะออมพี่อันเล็กมาอันนิดเดียวนะ ไม่ได้ เพราะว่าอันใหญ่กระโปรงกระเป๋าไม่ได้เอามานะเพราะว่าเอามาแค่ของที่จำเป็นกับของผลไม้ที่เอามา ถวายกับต้นไม้ต้นนั้นนะพี่ๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวออมขออนุญาตปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้เป็นอะไรที่ ออมกลัวอยู่นะว่ามันแกล้งมองไม่เห็นเราเพื่อให้เราแบบ ตายใจหรือเปล่าแต่พอออมแบบ เริ่มแบบจับท่าทีไม่ได้ออมรู้สึกว่ามันมองไม่เห็นออมจริงๆนะพี่ๆเพราะเราจะสังเกตได้อยู่โอเคเราขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ทุกคนเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ คนอื่นๆฟังด้วยแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวจะรีบเอาไปลงให้เร็วที่สุด ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ